เราก็จะได้ฝอยในนั้นเนี่ย ฝอยเราจะเอามาทำบอลนะได้จากเนี่ย โอเคเสร็จแล้วเราก็จะมาเนี่ยใส่กาวนะ ใส่กาว ใส่กาวเราก็จะแปะเข้าหากัน เราก็จะใช้เข็มนี่แบ่ง ให้เหมือนภาคนี้ เราก็จะได้มังกรม่วงแล้ว แค่นี้ อันนี้ เห็นนะ เหมือนกันละเสร็จแล้วเนี่ยนะ ก้อนม่วง อันนี้เราจะมาทำบอลนะ แล้วก็ขยุมขยุมแล้วก็ เราก็มาใส่ เนี่ย ใส่กาวลงไป ใส่กาวลงไปแล้วก็ปั้นเป็นก้อน สักพักก็จะได้แล้ว บอลสีม่วงนะ เราก็จะเอามาทำ เป็นมังกร คาบได้ไหม เห็นนะ มังกรบอลม่วง เสร็จเรียบร้อยแล้ว